ที่บ้าน ค่าไฟแพงไหม แพงไหม ค่าแก๊สแพงไหม มีท่านรัฐมนตรีท่านหนึ่ง ผมประชุมอยู่ในคอรอมอเหมือนกันเขาบอกว่าเขาภาคภูมิใจ นะครับในนวัตกรรมใหม่เพื่อแก้ปัญหาราคาน้ำมันแพงนั่นคือให้พี่น้องกลับมาใช้เตาอังโล และจะไปเป็นหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจของพรรคโดนโอ้ยตายแล้วพี่น้องเอ้ย คนไทยจะอยู่ยังไง เราต้องแก้ปัญหาที่ต้นปัญหา นั่นคือปัญหาโครงสร้างราคาน้ำมัน ทุกวันนี้ราคาน้ำมันมันแพง อย่างสสไผ่ถามว่านั่งตรงนี้ใครที่วิ่งมาฟังการปราศัยบ้างเดินมามีไหมพี่น้อง ท่านมาอะไรครับมากับอะไรครับ ใช้อะไรครับ ใช้น้ำมันใช้ไฟฟ้า ไม่มีอะไรเลยที่จะไม่ใช้พลังงาน ดังนั้นการแก้ปัญหานะครับราคา น้ำมันมันอยู่ที่โครงสร้างราคาน้ำมันครับพี่น้อง พลังประชารัฐ ท่านวรเทพได้กล่าวไปแล้วว่า นโยบายสำคัญ คือเราจะก้าวข้ามความขัดแย้ง ไม่เอาแล้ว สีเหลืองสีแดงสีน้ำเงิน ไม่มีแล้วประเทศไทย ท่านหัวหน้าพรรคท่านบอกว่าเราต้องก้าวข้ามความขัดแย้ง ประเทศไทยต้องเป็นหนึ่งเดียว เรามีธงชาติธงเดียวสามสี สีแดง คือชาติสีขาวศาสนาและสีน้ำเงิน พระมหากษัตริย์สามเสาหลักต้องอยู่คู่บ้านคู่เมือง พี่น้องครับ ดังนั้นเราจะก้าวข้ามความขัดแย้ง นำประเทศไทยไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่ง อย่างยั่งยืน ดีไหมพี่น้อง ดีไหมครับ เฮ้ยเสียงแหบแล้ว และเราจะก้าวข้ามความขัดแย้งแล้วสิ่งสำคัญที่สุด ที่เราจะทำให้บ้านเมืองเดินต่อได้ ด้วยความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนทำยังไงครับพี่น้องก่อนนโยบายครับ พรรคทุกพรรคนำเสนอนโยบายดีๆแต่ถามว่าหลายพรรคพูดดีทำดี ก็มีหลายพรรคพูดดีทำไม่ได้ก็มี ท่านวราเทพนะครับผมต้องขอชื่นชมลูกหลานคนกำแพงเพชร ถือว่าท่านวราเทพเป็นเพชรเม็ดงามของกำแพงเพชร ท่านอยู่ตั้งแต่สมัยปีหกสองปีหกหนึ่งมีการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์กำหนดนโยบายสำคัญสำคัญหนึ่งในนั้นคือบัตรประชารัฐหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ พี่น้องชอบไหม ชอบไหมครับ ถ้าชอบส่งเสียงหน่อยโบกหน่อย ท่านต้องภาคภูมิใจว่าเป็นความคิดของลูกหลานชาวกำแพงเพชร ท่านวราเทพเป็นประธานยุทธศาสตร์ในการกำหนดนโยบายสำคัญสำคัญหนึ่งในนั้นคือเรื่องบัตรประชารัฐ พรรคอื่นอย่าคิดมาแย่งชื่อมันก็บอกว่าบัตรอะไรพี่น้อง บัตรประชารัฐ และจะบอกว่าเป็นของพรรคอื่นได้ยังไง สักครู่สสไผ่บอกว่า พอลุงป้อมบอกว่า ทันทีททททำทันทีที่เป็นรัฐบาล จะเพิ่มเงินจากสามร้อย ให้เป็นเจ็ดร้อยพี่น้องว่าดีไหม ดีไหมครับ ดีส่งเสียงน้อย มีบางท่านบอกว่าแล้วพูดได้ที่จะเอาเงินที่ไหน แต่ผ่านมาสองอาทิตย์ พรรคนั้นบอกเออบัตรนี้ดีจะเพิ่มเป็นหนึ่งพันแสดงว่าท่านสนับสนุนให้เลือกพรรคพลังประชารัฐใช่ไหมพี่น้อง ดีไหม ดีไหม ชอบไหม เอาไหม ดีชอบเอาส่งเสียงหน่อย พี่น้องครับ พี่น้องเอ้ย ช่วยผมทำมาหากินหน่อย พี่น้องครับ เราบอกแล้วว่า เราต้องการสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน คนไทยทั้งแผ่นดิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนฐานราก เป็นกลุ่มเปราะบาง ดังนั้นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรประชารัฐตอบโจทย์ที่สุด นะครับพี่น้อง นอกจากนั้น กลุ่มเปราะบางกลุ่มที่สองคือสว หรือผู้สูงอายุ พี่น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้ใครเป็นสวหรือผู้สูงอายุส่งเสียงหน่อย ในเรื่องของผู้สูงอายุเป็นเรื่องอนาคตของพวกเราไม่มีใครที่จะไม่เป็นผู้สูงอายุ ดังนั้นพรรคพลังประชารัฐนำเสนอแล้วครับพี่น้อง ไม่ต้องหกสิบได้หกร้อยเจ็ดสิบได้เจ็ดร้อยแปดสิบได้ เก้าร้อยเก้าสิบจนถึงตายได้ หนึ่งพัน บาทไม่ต้องรอ หกสิบ สามพัน บาทเอาไหม เอาไหม ดีไหม ชอบไหม เจ็ดสิบ สี่พัน บาทดีไหม แปดสิบ ห้าพัน บาทดีไหม ดังนั้นพี่น้องผมลูกหลานคนพะเยาขออวยพรให้ทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้อยู่ให้จนถึงได้ใช้ ห้าพัน บาท อวยพรให้ทุกท่านอายุยืนดีไหมพี่น้อง ดีไหมพี่น้อง พี่น้องครับ บนเวทีนะครับมีท่านรัฐมนตรีอีกท่านหนึ่งนะครับท่านชัยวุฒิหรือรัฐมนตรีโอครับจาก จังหวัดสิงห์บุรี พี่น้องปรบมือนะครับส่งเสียงหน่อย นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับจะให้รัฐมนตรีได้พูดต่อ พี่น้องครับ สิ่งที่ผมกำลังทำ ผมจะประกาศที่นี่เป็นจังหวัดแรก ว่าผมขอประกาศทำสงครามกับที่ดินเถื่อนทั้งหมด ดีไหมพี่น้อง ดีไหมครับ หมายความว่าต่อไปนี้ที่ทำมาหากินของพี่น้องที่พี่น้องทำมาหากินอยู่อาศัยต้องไม่มีที่ดินเถื่อนทุกที่ของพี่น้องต้องมีเอกสารสิทธิ์ดีไหมพี่น้อง ดีไหมครับ ที่ดินของรัฐ ที่เป็นป่าเสื่อมโทรม ที่พวกเราได้เข้าไปอยู่ทำมาหากินในรูปแบบหนังสืออนุญาตเข้าทำกินในที่ดินป่าไม้หรืออุทยาน เราต้องเปลี่ยนเอกสารเหล่านี้ให้เป็นสปก.ทั้งหมดดีไหมพี่น้อง เอาไหม ชอบไหม ดีไหม ส่งเสียงหน่อย พี่น้องครับ นอกจากนั้นสปก.หรือที่ดินที่อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินที่ผมเคยกำกับดูแลผมได้แก้กฎหมายสองฉบับนะครับที่เกี่ยวข้องกับกิจการหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการทำมาหากินในพื้นดินสปก.แต่ไม่เอาแล้วพี่น้อง นโยบายพรรคพลังประชารัฐ เราจะเปลี่ยนที่ดินสปก.ให้เป็นโฉนดทั้งหมดดีไหมพี่น้อง ดีไหม ชอบไหม เอาไหม เอาโบกธง พี่น้องครับ พี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋า พี่น้องครับ พี่น้องเอ้ย จ๋า ครับ เอ้ย ภาษาวันนี้วันละคำ